มีนะฮะสามท่านนะเอาเร็ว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  ถ่ายภาพใครถ่ายไว้แล้วลงเลยขอสามท่านขอสามท่านเอาเร็วเลย ตอนนี้ฮะ เร็วเลยครับสามท่านครับสามท่านใครอยากมาร่วมตอบคำถาม
มีหรือยังครับมีหรือยังครับ
ยังฮะได้ยังได้ยัง
เสร็จแล้ววิ่งขึ้นมาเลยเสร็จแล้ววิ่งขึ้นมาเลยเสร็จแล้ววิ่งขึ้นมาเลย
หนึ่งท่านอ่าหนึ่งท่านนะฮะหนึ่งท่านหนึ่งท่านอ่าทีมงานดูทีมงานดูหนึ่งท่านสองท่านสามท่านตอนนี้หมดแล้วฮะหมดเวลาแล้วครับเออมาเลย
โอ้ นี่เป็นแก๊งเสื้อลายใช่ไหมครับ
แกเสื้อลายโอเค ทีนี้เนี่ยฮะจะมีหนึ่งคนในสามคนนี้จะได้ถ่ายภาพเซลฟี่นะครับกับพี่ทอม Room Thirty-nine แต่เรามีคำถามสักเล็กน้อยอ่า เดี๋ยวเรียนเชิญพี่เป๊กอยู่ก่อนนะครับอยู่ก่อนสักแป๊บหนึ่งโอเคนะฮะ โอเค คำถามเดี๋ยวเราจะมาถามกันแต่ตอนนี้ อ่าพี่เป๊กนะฮะตอนนี้พี่เป๊กผลิตโชคของเราใครที่ถ่ายภาพพี่เป๊กไว้นะฮะ แล้วลงไปใน Facebook ติด แฮชแท็ก AIS Mega Pro นะฮะตอนนี้ สามท่านสามท่านต้องติดแฮชแท็กเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานดูก่อนสามท่านนะฮะ แอดชลบุรีด้วยนะฮะขอแอดชลบุรีด้วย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 อ่ะครบไหมครบไหมอ่ะครบอันหนึ่งท่านเดี๋ยวเชิญฝั่งด้านนู้นเลยโอ้ยสวยมาก นะ ครับ โอเคครบสามแล้วนะฮะเอาละตอนนี้นะครับ โอเค ครบสามแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเริ่มฝั่งของพี่ทอมก่อนนะครับว่านะฮะกติกาง่ายมากเราจะให้ทั้งสามท่านนี้นะครับบอกมาหนึ่งตัวเลขเป็นตัวเลขทายใจของพี่ทอมอ่าใครที่ใกล้เคียงที่สุดหรือถูกต้องที่สุด คนนั้นชนะและอยู่เพื่อถ่ายภาพเซลฟี่เดี๋ยวเราจะให้พี่ทอมเป็นคนเฉลยเออเป็นแฟนคลับตัวยงต้องรู้อยู่แล้วโอเคไหมฮะ โอเคไหมฮะ <laughs> มีสงสัยตาไหม้กันนิดหนึ่งนะฮะ เออโอเคโอเคนะพร้อมไหมทั้งสามสาวเอาเริ่มจากคนนี้ก่อนแล้วกันคุณพี่ชื่ออะไรฮะ คุณเฟิร์นนะคุณเฟิร์นคิดว่าเป็นหมายเลขอะไรครับ คุณเฟิร์นบอกว่าหมายเลขสามนะฮะห้ามซ้ำกันนะครับอ่าคนที่สองชื่ออะไรครับ คุณเรมนะครับคุณเรมนะครับหมายเลขที่พี่ทอม ได้เลือกไว้พี่ว่าเป็นหมายเลขอะไรครับ หมายเลขเก้านะฮะอ่าและคนสุดท้ายชื่ออะไรครับ คุณแก้วหมายเลขที่พี่ทอมเลือกไว้คือหมายเลข หมายเลขสองพี่ทอมครับ มีคนถูกบ้างไหมฮะ
มีคนถูกมีคน
มีคนถูกด้วยเออเอาสิสามท่านนี้มีคนถูกด้วยนะฮะหมายเลขอะไรนะฮะอีกครั้งหนึ่งสามเก้า สองอ่ะมั่นใจในตัวเองนะฮะเมื่อมั่นใจอย่างนี้แล้วนะครับให้พี่ทอมเป็นคนเฉลยนะฮะหมายเลขที่พี่ทอมเลือกไว้ได้แก่หมายเลข
สามครับ
เย้ สุดยอดอ่าเลือกสองเลขไว้เลยครับพี่
จริงๆเลือกสำรองไว้อีกเลขหนึ่งด้วยเมื่อกี้แต่ว่าโอเคเลือกเลขที่เลือกเบอร์แรกเลยก็เลขสามครับใช่
เลือกสำรองไว้อีกเลขหนึ่ง เลขสามใช่ไหมฮะโอเคงั้นคนที่เลือกหมายเลขสาม อ่าเป็นคนได้ถ่ายภาพเซลฟี่กับพี่ทอมรุ่งโชตินัยและอีกสองท่านนะครับไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวมอบของรางวัลให้นะครับโอเค พี่ทอมเป็นคนมอบให้ดีกว่าอ่าใช่ครับ ครับผม อ่า คุณพี่ฮะ อ่ารับเลยโอเคครับ โอเค อ่ะขอขอบคุณทั้งสองท่าน ถ้าจากเซลฟี่ใช่ไหมฮะ ขออนุญาตพี่ทอมเลยครับได้ไหมพี่ทอมได้นะฮะอ้าวเชิญเลยขอเสียงกรี๊ดให้พี่ทอมหน่อยเร็ว เออเป็นภาพที่น่าประทับใจอะไรเช่นนี้นะฮะเอาละนะครับต่อไปฝั่งของพี่เป๊กบ้างสวัสดีครับพี่เป๊กสวัสดีครับผมอ่ะตอนนี้นะฮะสามท่านนี้นะครับ รู้กติกาแล้วใช่ไหมฮะทราบแล้วเนาะนะเดี๋ยวเราจะให้ทางของพี่เป๊กเนี่ยเป็นคนเฉลยแต่ตอนนี้ผมจะมาถามก่อนว่าตัวเลขนะครับที่พี่เป๊กได้เลือกไว้เนี่ยนะครับคือนะฮะหมายเลขใดนะครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ พี่มนหมายเลขอะไรครับ
หกค่ะ
หกนะฮะพี่มนหมายเลขหกครับ
ชื่อโอมิกซ์ค่ะ
โอมิกนะครับหมายเลขอะไรครับ
แปด
หมายเลขแปดอ่าอีกหนึ่งท่านครับ
มันมีเลขอะไรบ้างนะคะ
ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เอาเป็นเลขเดียวครับคุณพี่ อ่าศูนย์ถึงเก้าตัวเลขเดียวหมายเลขอะไรฮะ
ศูนย์ค่ะ
หมายเลขศูนย์นะครับมีหกมีแปดและมีศูนย์ในนี้มีคนถูกไหมครับพี่เป๊กครับ
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีเลยเอ้ย ยังไม่มีเลย
เออยังไม่มีใครถูกเลยเหรอ
ยังเลยครับ
ยังเลยเหรอ มีใกล้เคียงไหมฮะ
มีใกล้เคียงครับ
มีใกล้เคียงติดเฉียด
เฉียดเลยครับ
เฉียดเลยใช่ไหมฮะเอางี้เอาคนที่ใกล้เคียงแล้วกัน
เฉียดหรือใกล้เคียงครับ
นะ
หรือว่าให้ทายใหม่ไหมครับ
เฉียดเลยเฉียดเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะ เอาเอาเอางี้ทายใหม่เนาะเอาทายใหม่ดีกว่า
ใช่
เอาทายใหม่ดีกว่า <laughs> เอาทายใหม่
เอาเฉียดเฉียดก็ได้ครับ
เอาเฉียดไหมฮะ
เอาเฉียดเนาะ
เอาเฉียดนะ
ได้ได้หมดเลย
เอาเฉียดอ่ะ
เมื่อกี้เคยตอบแปดป่ะครับ
ใครต่ออ่า
ชอบเลขเก้าครับ
ใช่ โอเค ได้แล้วฮะนี่แหละฮะหนึ่งท่านครับผมเอาละได้ผู้โชคดีแล้วอย่างนี้นะฮะสองท่านครับเดี๋ยวได้รับรางวัลปลอบใจไป โอเค รับไปเลยครับอีกหนึ่งท่านครับอ่า โอเคนะฮะ โอเคเดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านเลยครับผมแต่อีกหนึ่งท่านนะครับถ่ายภาพเซลฟี่ได้เลยนะครับ คุณพี่ให้ให้ให้อนุญาตเขาเซลฟี่ไหมให้มาเลยฮะโอเค ขอเสียงกรี๊ดให้พี่เป๊กได้เร็ว เอ๊ น่ารักจังเลยนะฮะ โอเค นะฮะ เดี๋ยวต่อไปนี้นะครับ ทุกท่านที่อยู่ด้านล่าง ไม่ต้องเสียใจ เพราะนะครับ เรามีรายชื่อของทุกท่านอยู่ในโหลโหลนี้นะฮะ อ่า และในโหลนี้ เราจะจับนะครับผู้โชคดี พี่ทอมห้าท่านพี่เป๊กห้าท่าน ใครจะเป็นผู้โชคดีฝั่งละห้าท่านนี้เพื่อจะมาถ่ายภาพเซลฟี่กันบนเวที เอ๊ โอเค งั้นเริ่มให้พี่เป๊กจับก่อนครับ